มาแล้วมาแล้วโอเค หลังเล่นดูโอไม่เคยชนะมาเล่นโซโล่บ้าง โอ้ my god โอ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่านี่มันเยอะไป สัก8วันจะเล่นประมาณ8เพราะมันเห็นทั้งแมปละ8ช้างเห็นทั้งแมปนะ ก็ มาเล่นเบสบอลนานๆที กูสกิลเคิร์มากูอัดมา5 รอบดูโอ้กูแพ้5 รอบกู 1-2ใครได้หมดแต่ทีมกูไม่กระโปงหมามากพอกูไม่ได้อ่อนแม่งกู ชนะรวมๆดูโอ้กูชนะรัวรัวจ้าเออรัวจ้าเลย กูด่านนี้อย่างสวยอยู่ ถ่ายก่อน ถ่ายก่อนนะครับ แชร์ครับ จะยื่นทางไหนวะทางนี้อ่ะ แชร์ครับนี่โคตรสวย โคตรสวยว้ายสวยทงเลยสวยกูสีเหลืองเลยว้าย วิแต่สัมันสวยจริงว่ะทุกคน แชร์สักทีหนึ่งว่าแมปไม่โหลดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเปิดชังไม้เกินตอนแรกนะครับจริงๆถ้าถ่าย รู้ถ่ายคลิปถ้าไม่ใช่ไอ้ถ้ารู้ว่าถ่ายผม ถ้ารู้ถ่ายรูปถ่ายก็เปิดชังเยอะไว้นะครับ เฮ้ยแล้วมัน ทำไมมันไม่มาครับมันมาวะ โอ้ยเมาส์ไม่หันแม่เมาส์หันไม่ได้เลย ก็เมาส์ของมันจะทิกปลอมนะครับก็ ครับไม่ทิกปลอมนะ เขียวผมเข้าไปนู่นมาทุกคนผมไม่ไปแล้วกันนะ แต่แสงไม่สวยจัดอ่ะดูดิโอ้ยสวยจริงถ่ายเลยครับแคปเลย แต่เดี๋ยวเกิดเราจะเอาช้ำเน็ตอยากได้ช้ำเน็ตนะ ตอบทันนะเนี่ยตอบไปถึงแล้วเนี่ยก็ตบเตียนฟรีนะเนี่ยไปเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนไปแล้วเขียวไปไหนก็ไปแล้วกูมาทันแล้วกัน บิดไปเร็วๆเลยนะ ไม่มีนะไม่มี คนไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ทึบเตียงแล้วกลับบ้านนะครับเดี๋ยวทำเน็ต เปียงไอ้เขียวมึงไปแล้วแล้วเขียวมึงเนี่ยมึงไปแล้วฟูลี่กวอดนะครับ ฟูกวอดนะครับ <laughs> ชื่ออ่านยากมากเลยฝรั่งแต่ละคน ตั้งชื่ออะไรนะชื่อยากใช่ไหม มันตามมาหลังตามหลังมาบัวเฮ้ย มันตามมามันเสียวเหลือเกิน <laughs> ปั๊บเขาให้ ปั๊บปั๊บปั๊บไปดี ปั๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยตองได้แล้วทำเป็นก่อเหล็ก นี่ได้แล้วได้ก่อเหล็กแล้วเอ้ยนี่ นะครับก็ตอนนี้เราก็เราถึกขึ้นเยอะเลยนะ ผมไม่กล้าต่อฝั่งนู้นนะกลัวว่ามันจะ ไปทีละทางดีกว่าไหม ไปทางนี้ก่อนดีกว่าไปทีละทางนะ โอเค เอฟเอก็ค่อนข้างใช้ได้นะแบบสำหรับอยู่ตอนนี้นะ ไม่ใช่ได้นะร้อยกว่าก็คือปกติก็เล่นก็จริงๆถ้ามาเห็นได้ว่า500ก็เล่นได้นะ แต่ว่าเอาวันนี้ก็โอเคแล้ว เนาะ วันนี้ก็โอเคไม่แย่ไม่แย่ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้แย่ นี่คือฟุกจัดเลยมึงลงบันไดได้ไงไม่รู้ <laughs> ลงบันไดได้ไงไม่รู้ไม่ฟุกจัดเลยอะ ผมจะทำไงดีนะแหม เฮ้ยเขียวให้ผมตบเตียงเขา มันอยู่ข้างนอกนี่เองเหรอ เฮ้ยที่เขียวสีขวาวะเขียวดิ shader ดูไม่ค่อยออก <laughs> shader ดูไม่ค่อยออกเขียวเขียวนี่นะเขียวงั้นเดี๋ยวเราจะรู้เรื่องเขียวนะ แต่สีมันคล้ายๆกับควายอยู่นะ มันแบบไอเดีย texture นี่ ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่อง texture มันเขียวกับควายเขียวกับควายอยู่นะตอนนี้นะ <laughs> ถึงว่าเดี๋ยวเขาต้องวิ่งไปเจอผมข้างหน้านี้นะว่าผมไปเจอเขาเลยเดี๋ยว เฮ้ยเขาไม่วิ่งเจอผมเขา ปฏิเสธว่าเขาอายผมเป็นคนเขาชายนะครับ เฮ้ยเขาไม่ชายเขาอยากได้ด้วยซ้ำนะครับผมอุ้ยอุ้ยตึงจังวะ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  โหตึงยังตึงตึง ตึงตึงตึงนี่ตึงนี่ตึงแต่เจอคอมจอยผมก็สู้เหมือนกันแหละผมไม่ใช่คนปล่อยปละละเลยนะ เจอคอมโบคอมจอยผมก็สู้นะครับเขามี sharpness ในเมื่อกี้นะครับเฉยๆได้แล้วมองไม่เห็น นะอันนี้ได้มองไม่เห็นนะ กลับไปแรกของนิทานแล้วก็แรกผมไม่ได้ถามนะแรกกันเพลินนะใช้ดาบเหล็กก็ เหลือแล้วสักผมนะครับแรกกันเพลินว้าไปว้ามาเดี๋ยว ไปถ่ายคนอื่นอย่างนี้นะแลกเกาะก่อนว่าแลกเกาะด้วยเฮ้ย ว่ามันได้ทั้งเกาะทั้งตีเร็วแล้วว่ะเฮ้ยอย่างนี้ได้แล้วว่ะ เฮ้ยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ชิวอย่างนี้ชิวครับอย่างนี้ชิว แลกแท็บสักนิดนึงนะครับแท็บอะไรก็ได้ไม่ซีแล้วนะครับ Ender Pearl แรกเป็นนี่โอเคแรกเป็นดับหินไปสักสองรอบเนี่ย <laughs> ทำเสร็จแล้วก็จะได้บล็อกไว้หมดเลยแล้วกัน อันนี้มานี่ ผมเอาทองมาทำเป็น แอปเปิลทองนะครับแอปเปิลทองนะ เราก็จะการกินมันซะเลยนะครับเพื่อนไม่ค่อยเต็มแล้วก็ อะไรมันจะเกิดตอนไหนก็ได้นะครับผมก็ต้องกินไว้แล้วก่อนเลยนะดักไว้แล้วเลยนะคือตอนคนไปปุ๊บขวาไป2โลใช่ไหมเขาไม่ได้กินแอปเปิลทองอย่างเงี้ยเท่าเทียมครับเท่าเทียม เขาทีมเขาก็เถอะนะถึงเขาจะได้ combo บ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรแล้วก็อย่างน้อยคือเราก็ดีกว่าเราไม่กินแอปเปิลทองเราไปกินตอนที่เขาสู้กันเขาได้ combo ยาวเลยเว้ย ใช่ไหมล่ะทุกคนเราก็เรื่อยๆอย่างนี้แหละครับผม เฮ้ยสีฟ้าตรงสีฟ้าว่ะทุกคน อันนี้คือสีเทานะครับ โอ้โหจาน map มันสวยจริงอุ้ย map มันสวยจริงเดี๋ยว map ไม่โหลด <laughs> แบบไม่โหลดนะครับ แบบไม่โหลดเดี๋ยวแบบไม่โหลดนี่โหลดแล้ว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  เดี๋ยวแบบไม่โหลดแบบไม่โหลดนะโหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว แคปเลยครับตอนนี้ แจ้งเขาให้ครับ ผมไปฝั่งนี้รู้สึกปลอดภัยกว่าไม่ฝั่งคือฝั่งนี้ไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วไปฝั่งนู้นปลอดภัยกว่าว่ะ มันต่อมาแล้วไงผมก็ไปฝั่งนั้นเลย เฮ้ยเขาวันป่ะเขาวันป่ะถ้าวันผมไปนะ เฮ้ยวันผมไปนะ เฮ้ยไม่ใช่สีเขียวนะสีควาเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้นี่เอาควาไม่ใช่เขียวเฮ้ยเอาควาขอโทษขอโทษนึกว่าเขียว ไม่ได้นะสุดเสียควาเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีอีกสีบ้างแล้วคุณผม Ender Pearl โอ้ย นี่ไงทุกคนเห็นไหมเราจะเกิดตอนไหนก็ได้ คุณต้องต่อปีกแค่นั้นแหละต้องต่อปีกแค่นั้นแหละ ก็มา fight กันหน่อยมา fight กันหน่อยมา fight กันหน่อยมา W tap W tap คมคม W tap คมคม Blue has been eliminated นะครับผม เฮ้ยไอ้เทามันทำอะไรไอ้เทาเดี๋ยวกูเป็นโพสักสองอันไปตีแม่งเลยเดี๋ยว นะครับผมก็จะเล่นโพสักสองอันแยกไปงี้นะจะแยกไปงี้นะครับ ถ้าไม่รวมกันนะเพราะเดี๋ยวเผื่อปลานะแล้วเรารู้แล้วกดค้างนี่คือจบเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยไปถามเรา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 เพราะตอนนี้เอ้ยเฮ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 ้ยผมมีได้บนสองผมได้เปรียบ เข้าไปแล้ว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 เข้าไปตรงเพชรนะครับเสร็จแล้วเข้าไปบ้านเรานะครับ ผมจะ teleport ไปที่บ้านผมนะครับปั๊บ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกล็อก เฮ้ยเฮ้ยโดนได้ไง มาเอ้ยเฮ้ยไม่ได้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 ไม่คุ้ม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 จริงๆผมว่าไม่คุ้ม ครับลงมาตรงนี้ครับ แปะแปะหลังเขาสักทีครับไม่นานเขาก็ตายบอกเลย เจองี้ไม่นานก็ตายนะครับเจอสูตรนี้คือสูตรนี้ผมไปดูหลายๆช่องมานะ คือดูหลายช่องมาแล้วก็ไป ศึกษาวิธีเล่นต่างๆนะครับผมแล้วก็จนได้คิดว่าสูตรนี้ขึ้นมาเองด้วยตัวเองนะว่าคิดว่าเฮ้ย เราเล่นอย่างนี้ดีกว่าวะรู้สึกมัน โอเคกว่านะครับมัน คือผมไปดูที่เพจด้วยนะพูดตรงดูที่เพจนะตอนนี้เขาก็ เรนเพจนะครับผมเรนเพจนะครับว่า ได้จากตรงนี้ไปแล้วเนาะก็นะครับผมจะเอ้ยแล้ว สีทองมันอยู่ตรงนู้นมาทางนี้ทำไมทางนี้วะ ทองอยู่ตรงนู้นมาทางนี้วะอ๋อเราทางก็ต้องมาทางนี้โอเค งั้นผ่านงั้นโอเค โอ้โหบล็อกสีแดงมันโคตรสดโอ้โห สีแดงมันสดแสบตามากว้าวสุดยอดเลยพี่ สดได้แสบตามากพี่เฮ้ยอย่าตาย โอ้กูตายมันก็ตายมันแลกกันเลย โอ้โหแลกกันเลยเนี่ยโอ้ย ลูกนี้แลกมันต่อมาก่อนก็ดี ตอนแรกคิดว่าตอนแรกมันถอนยังไงก็ไม่ได้แลก วันนี้ก็แลกมันถอนก่อนก็ดี โอ้เสียดายว่ะที่มันไม่ เดี๋ยวได้เพิ่มลูกหนึ่งเลยนะคือได้เพิ่มลูกหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวครับผมอาจจะเกิดนะครับกินไว้ก่อนครับก็ตัดทางครับว่าให้สัญจรสะดวกสะดวกนะครับ เราตรงนี้นะก็จะกันไว้นะอย่าให้มันมาง่ายๆนะ ครับ คือไปทางนี้ดีไหมทางนี้ก็ได้ไปรู้สึกเร็วกว่าต้องไปอ้อมทางนู้นอยู่นะ ทางนี้เลยมันเร็วกว่าแล้วเราเห็นตัวมันแล้วเราเห็นตัวศัตรูแล้วนะครับทุกคน คือผมก็จะ ไปใส่เดี่ยวแม่งทีนี้เลยเพราะแอปเปิลผมยังเหลือ2ลูกไง ทำอะไรทำอะไรล่วงไปซะ ล่วงไปซะ ทำอะไรทำอะไรล่วงไปซะนะครับ อย่ามายุ่งพี่เอ้ยอย่ามาซ่าพี่เอ็นโอ รอดได้ไงวะตะกี้นี้รอดได้ไงวะไม่รู้เลยรอดได้เว้ย เฮ้ย นะครับก็ คือ shader ก็จะมืดๆนิดนึงนะแต่ภาพสวยนะครับผมได้ พวก ray trace ขึ้นมานิดนึงนะครับมีความรู้สึกมัน ray trace ขึ้นมานิดนึงนะผมว่าเขามี fireball แน่เลย ปรับ ปึ๊บเขาไม่รู้จะภาษานี้นะผมทุบไว้ทีหนึ่งแปะเขาให้เอ้ย กรรไกรฟาดแม่งเลย <laughs> กรรไกรฟาดมันเลย เอ้ยเราต่อไปนะขึ้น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 มันทุบกูได้ <laughs> ไม่ได้หรอกเดี๋ยวสิบกูเข้าไปเจอกูเข้าไปนี่ ครับคือเขาอยู่ไกลไม่เป็นไรนะครับผมโดดมาข้างหลังครับแล้วก็แปะแปะ combo คอมจอย combo คอมจอยอะไรไป นะครับโอเค จริงครับครูจีจีเข้ามาเลยนะครับผม ก็ใส่ตัวจีให้คอมมันนี้นะก็จะได้คารามามานิดหน่อยก็ได้ไป7คิวนะตอนนี้ก็โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับ ก็สนุกดีไปละ